สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นโซโล่ช่วงที่ สอง ของ Soleares Flamenco นะครับเป็นงานของกวนมาตินนะครับเป็นเป็นเลเวลที่ง่ายนะครับเล่นไม่ยากนะครับเวลาเล่นตรงนี้ ที่จริงแล้วมีแค่นี้ โอเคแต่ถ้าเราเล่นคุ้นเคยเราสามารถที่จะสร้างเพิ่มเติมได้อาศัยการนับให้ครบ สิบสอง สิบสอง จังหวะนะครับถ้าจะนับก็คือเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอเคเราเริ่มวิธีเกาแบบนี้ สายที่สายที่อ่าสายที่ห้า เห็นนะ แบบนี้ อ่าถ้าเล่นเร็วๆมันเป็นแบบนี้ เห็นนะ เพราะฉะนั้นจากช้าๆก่อน อ่าตรงนี้ก่อน โอเคทีนี้พอเล่น รวมกับสี่นะครับสี่ก็คือตรงนี้ เราลงแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะเดี๋ยวเราแค่แค่ลูกฝึกก่อนนะเดี๋ยวค่อยนับนะค่อยนับเอาแบบนี้ก่อนเอาแบบนี้ก่อน เห็นนะ สำหรับตรงนี้ เห็นนะ โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเล่นรวมกันไปเลยนะช้าๆ เห็นไหม อีกทีหนึ่ง อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะ หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอีกทีหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองผมจะทวนให้ทีแบบนี้ อีกทีหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง โอเคหลังจากนี้ก็จะไปเข้าโซโล่ตรงนี้นะครับ โอเคสำหรับตรงนี้นะครับ